ใครๆก็ฝันที่อยากจะมีรายได้เข้ากระเป๋าสม่ำเสมอ โดยที่ว่าไม่ต้องออกแรงอะไรเลยใช่ไหมคะ ซึ่งหนึ่งในวิธีการที่จะหารายได้แบบที่เข้ากระเป๋าสม่ำเสมอ หรือที่เขาเรียกว่า passive income นั้นเนี่ยหนึ่งในวิธีนั้นนั่นก็คือการปล่อยเช่าคอนโด และการปล่อยเช่าบ้านค่ะ ซึ่งตอนนี้ครูวิอยู่ที่คอนโด Ivy River ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ วันนี้ครูวิจะมาให้เทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะมีรายได้จากการปล่อยเช่าคอนโดค่ะ สำหรับคนที่อยากมีรายได้จากการปล่อยเช่าคอนโดนะคะ ข้อแรกเลยเราจะลงทุนคอนโดเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงรายได้ที่จะเข้ามาก่อนว่ามันคุ้มที่จะลงทุนไหม เราจะต้องรู้ว่าคอนโดที่เราจะลงทุนเนี่ย rental yield ประมาณเท่าไหร่ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า rental yield เนี่ยคิดยังไง เราจะปล่อยเช่าคอนโดคอนโดหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะซื้อนะคะ เราจะต้องเช็คก่อนว่าราคาปล่อยเช่าของคอนโดนั้นตลาดแถวนั้นเนี่ยเขาปล่อยเช่าที่ราคากันเท่าไหร่ แล้วให้เรานำรายได้ประมาณการต่อเดือนนะคะ มาคิดรวมกันเป็นทั้งหมดต่อปี แล้วก็ลบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ของทุกๆเดือนนะคะ ต่อปี จากนั้นหารด้วย ราคาคอนโดที่เราซื้อมาคูณด้วย 100 เราจะได้ค่าเปอร์เซ็นต์นะคะของ rental yield นะคะของคอนโดตรงนั้นออกมา ซึ่งประมาณการ rental yield ที่น่าจะลงทุนนั่นก็คือประมาณ 5-7%เมื่อก่อนเนี้ยจะค่าเฉลี่ยจะอยู่ 6-8 ถ้าเกินมากกว่านั้นเนี่ยถือว่าโอ้โหยอดเยี่ยมมาก แต่ถ้าในช่วงนี้ก็จะอยู่ 5-7 นะคะ ก็ถือว่าก็แบบว่า perfect แล้วอะค่ะ ข้อที่ 2 นะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือทำเล ทำเลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่ดิน ถ้าเราจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องเลือกทำเลมาเป็นหลักเลยค่ะ ทำเลเดินทางสะดวกสบายไหม ใกล้ MRT ไหม ใกล้ BTS ไหม ใกล้แม่น้ำหรือเปล่า ที่ วิธีการเลือกทำเลที่ง่าย ๆ หรือว่าคอนโดที่จะเหมาะสำหรับการลงทุน ให้คนคิดว่าที่ไหนคนที่นั่นมีเงินค่ะ ถ้าที่ไหนที่ว่ามี การสำนักงาน โรงพยาบาล สนามบินนะคะ หรือจะเป็นตลาดนะคะ ห้างสรรพสินค้า ตรงจุดนั้นแหละค่ะ เป็นจุดที่จะสามารถทำเงินให้กับเพื่อนๆได้เลยค่ะ ข้อที่ 3 ค่าเช่าต้องดึงดูดนะคะ ถ้าทำเลดี สถานที่ดี แต่ถ้าค่าเช่าแพงเกินไป ตรงนี้ก็จะเป็น choice แรกที่คนส่วนใหญ่จะถูกตัดออกไป เราจะต้องคำนวณ rental yield นะคะ ให้ดูเหมาะสม หรือเช็คราคาตลาดนะคะ ที่ส่วนใหญ่เขาปล่อยกันเนี่ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงจุดนี้มันก็จะเป็นจุดที่ดึงดูดให้คนตัดสินใจได้ง่ายค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คือการแต่งห้องให้ปังค่ะ แต่งห้องยังไงให้ปังคะ ก็คือเป็นห้องที่พร้อมที่จะเข้าอยู่ได้เลย จากการวิจัยนะคะ ส่วนใหญ่ห้องที่พร้อมหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยอะค่ะ ก็จะเป็นห้องที่ว่าสามารถปล่อยเช่าได้ง่าย ปล่อยเช่าได้เร็วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ความสะอาดตรงนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือหัวใจหลักเลยนะคะ และเข้าให้ถึงลูกค้า เข้าให้ถึงลูกค้ายังไงคะ คือต้องทำการตลาดให้ถึงผู้ที่ต้องการที่จะหาคอนโดเช่า หาห้องเช่านั่นเอง แล้ววิธีการยังไงอะคะที่จะเข้าให้ถึงลูกค้า เวลาเราโพสต์ออนไลน์ต่างๆเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าคำไหนเป็น keyword ของการที่จะเข้าถึงลูกค้า ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ปล่อยเช่าคอนโด คอนโดเราอยู่ที่ไหนคะ ถ้าคอนโดเราอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็เขียนลงไปว่าปล่อยเช่าคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยา หรือคอนโดเราติดกับ BTS เราก็เขียนลงไปว่าคอนโดติดแนวรถไฟฟ้า BTS ซึ่งรายละเอียดนะของห้องเช่าของคอนโดชุดนะต้องสมบูรณ์ที่เป็น facility แบบนี้นะคะ มีในสระว่ายน้ำนะคะ มีเรือ มีรถนะคะ shuttle bus หรือมีบริการอะไรต่างๆ นานา เราเขียนลงไปให้ชัดเจนเลยค่ะ ห้องขนาดกี่ตารางเมตร ปล่อยเช่าราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะคะ หาเงินได้ง่ายๆ จากการปล่อยคอนโดปล่อยเช่าบ้านค่ะ ที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆลืมไปเลย การถ่ายรูปค่ะ การถ่ายรูปบ้านคอนโดนะคะ จะต้องถ่ายยังไงให้ชัดเจน แล้วก็เห็นมุมกว้าง เห็นรายละเอียดของห้องชุดห้องนั้นนะคะ ครบถ้วนค่ะ แค่เทคนิคเหล่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่ว่าจะไปทำเงินจากการปล่อยเช่าคอนโด ปล่อยเช่าบ้านได้แล้วค่ะ ถ้าชอบสาระดีๆ ในด้านของอสังหาริมทรัพย์นะคะ Mindset กำลังใจหรือสนใจในด้านของการหารายได้ การเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะเป็นคอร์สออนไลน์หรือ private coaching แบบจับมือทำนะคะ ตรงนี้สามารถที่ว่าจะกดติดตามครูวิอสังหาพารวยไว้ได้เลยนะคะ